ตัวนี้ก็ราคาสูงกว่าดิ
ใช่ น่ารักนะคือหนูอยากให้พี่อะเลือกมาชิ้นหนึ่งมันต้องมีอะอะไรอย่างเงี้ยคนมีนาแจกนะสามพันเจ็ด อันนี้ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมีนางจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ไปดูแบรนด์ street แบรนด์หนึ่งนะเรียกได้ว่าเป็นระดับตำนานเลยนะถ้าถามว่าแบรนด์อะไรเนี่ยเดี๋ยวรอดูกันนะคะ ตอนนี้มีนางอยู่บนรถนะ ซึ่งรถติดมากๆเลยเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนมีนาอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะแต่มีนามาหลบมุมตรงนี้นะเพราะตรงนู้นเสียงดังมากเลย มีนาอยู่ตรงทางเชื่อม บี ที เอส นะคะ ทุกคนรู้สึกว่าจะเป็น บี ที เอส ห้าแยกลาดพร้าวนะ ก็ถ้าใครไม่มีรถนะคะ ก็นั่ง บี ที เอส มาได้เลยนะ คือมันง่ายมากๆเลยนะ จริงๆมีนานัดยูทูบเบอร์คนหนึ่งไว้นะคะเขาเป็นรุ่นพี่มีนาเองนะ เดี๋ยวแบบไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เขาอยู่ไหนนะรอให้พี่เขามารับนะแล้วพาไปที่ร้านอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะเดี๋ยวมีนาบอกเลยแล้วกันนะว่ามีนามาดูอะไรนะวันนี้นะคะมีนามาดูแบรนด์ xlarge นะคะทุกคนเป็นแบรนด์แบบรุ่นเดอะเลยนะมาจาก แอล เอ เลยนะคะทุกคนรู้สึกจะเปิดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะมีนายังไม่เกิดเลยเขาเปิด pop-up ที่นี่ที่แรกเลยนะคะแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกด้วยนะมีนาก็เลยมาดูนะคะว่ามีอะไรน่าโดนไหมคะแล้วก็รู้สึกว่าแบรนด์นี้นะคะชอบ collab ด้วยนะมีนาก็เลยอยากรู้นะว่ามีอะไรบ้างน่าสนใจแต่ว่าตอนนี้นะคะมีนาขอไปตามหารุ่นพี่มีนาก่อนนะ ฮัลโหล
อุ้ยสวัสดีครับมีนา
แนะนำตัวหน่อย
เคอร์วูครับ
What's up ดีเฮาสวัสดีครับ
สวัสดีครับช่องมีนาเย่เย่
พี่พาไปร้านหน่อย
ร้านอะไร
เอกร้าน
อุ้ยรู้ไหมวันนี้ทำอะไรเป็นเดอะแบกของทีม
นะ
ไปไปไป ไปไปนี่นี่
ตุ้ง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 เฮ้ยร้านอยู่แค่นี้เอง นี่ทุกคนมีนาอยู่ที่ร้านแล้วนะคะ Pop Up Store ของ xlarge นะ คือมันอยู่ใกล้มากๆเลยนะเนี่ยออกตรงทางออก บี ที เอส อ่ะ ก็คือเดินมาแป๊บเดียวถึงเลย อยู่ตรงหน้ามูจิอ๋อทุกคนวันนี้นะคะ มีนามีแจกเสื้อด้วยนะคะ ในแบรนด์ xlarge นะ ดูให้จบนะคะว่าจะเป็นตัวไหนนะคะ แล้วก็วิธีอะไรยังไงนะ อันนี้มีนาซื้อให้ทุกคนเลย ถือว่าเป็นของขวัญวันคริสต์มาสนะคะ จากมีนานะ เดี๋ยวเราจะให้พี่พนักงานนะคะเขามาแนะนำ
มาไหนเฮ้ยสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับน้องๆมาเริ่มจากเอาแบบเอาแบบว่ายากๆก่อนเลยป่ะเอา
พี่เคอร์
collab ก่อน
ได้นะ
collab ก่อน
เอา
ตัวนี้คือ Space Jam
เฮ้ย
Space Jam เป็นแบบนี้ตัวนี้คือ Road Runner นะครับอยู่ในการ์ตูน Looney Tunes ใช่ไหม Toon Squad ถ้าถ้าจะไม่ผิดอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเหมือนชื่อทีมแข่งบาสในการ์ตูน
น่ารักนะ คิ้วคิ้วมี collab อะไรอีกไหม
มีตรงนู้นต้องเดินต้องเดินไปเดินเดิน
เฮ้ย
อันนี้ collab อะไร
เอฟอาร์
อาร์สอง
ทู
เอฟ อาร์ ทู เอ่อเขาเรียกอะไรนะ Smoking Q โหมันจะดังมากนี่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 ลายนี้เคยเห็นเนาะ Smoking Q นี่โลโก้ xlarge
หนูชอบ color palette อะสวย
ม่วงเหลือง
เกาหลีม่วงใช่นะ
เสื้อ base ของ xlarge อ่ะมันจะเริ่มต้นที่ประมาณแบบพันห้าพันเจ็ด
อ่ะ คือหนูอยากให้พี่อะเลือกมาชิ้นหนึ่งในร้านอะที่พี่รู้สึกว่าเนี่ยมันควรมีแบบมันต้องโดน
ต้องโดนเลยเหรอ
ใช่
จริงๆเอ้ยโหจริงๆเสื้อพนักงานเขาใส่อันที่เราเลือกไว้นะก็คือตัวนี้แหละที่อยู่บนราวนี้
อันนี้พี่ชอบจริงๆใช่ปะ
เขาจริงๆไม่มีตัวกอริลลาเป็นแค่แบบว่า
โอเค
wording ของแบรนด์เลยดูแบบใส่ง่ายดูเท่ด้วยอ่ะถ้ามีนาใส่มีนานี่เมื่อกี้เอาลองไปเทียบแล้วตรงสีนี้มันมีหลายสี
ไม่พี่เลือกไหมหนวดหนึ่งสีหนึ่ง
นี่ไงสีนี้แล้วดู match ดูกลมฟ้าดำโอ้โห
เฮ้ย อันนี้ไม่น่าใส่เป็นไซส์ S นะคะทุกคนก็โอเคนะ อันนี้พี่ใส่ไซส์อะไร
ใส่ เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล ใช่ก็ประมาณนี้ มีนาสูง ร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็ประมาณนี้นะไซส์ S
แต่อาจจะใส่ใหญ่กว่านี้ได้อีกนิดนึงปะ
ได้ M ก็ได้ M ก็จะเป็น oversize ไปเลย
มันก็พอดีเกิน แต่ก็ประมาณนี้แหละ เอ็กซ์ แอล นะครับ พอดีพอดีก็ถือว่าเป็นแบบว่า everyday ไป
พี่คะหนูถามพี่ได้ไหม คือถ้าหนูให้พี่อะเลือกมาตัวหนึ่งในร้านอะ
ครับ
เลือกให้หนูอะ
อ๋อได้
ที่พี่รู้สึกว่าแบบมันต้องมีอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันต้องมีครับได้ได้ได้โอเคครับผม
ใช่
<laughs> ว่าถ้าแบบตัวที่สวยนะมันจะเป็นแบบ oversize เลยอะตอนเนี้ยสวย
ตอนนี้เหรอทำไมอะ
ใช่ ผมว่ามันน่ารักดีนะตัวนี้ลาย
ได้เลยหนูลงไปลอง <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ ครับ
อันนี้นะคะมีนาใส่เป็นไซส์ M นะคะทุกคนก็จะเป็น oversize เลยนะมีนาชอบนะอ่ะส่วนของแจกนะคะเดี๋ยวมีนาจะแจกเป็นมาดูเดี๋ยวพาไปดูแจกอะไรดีวะตัวนี้หรือว่าตัวนี้นึกไม่ออกนึกไม่ออกให้ถามใครพี่เคอร์ <laughs> อันไหนดี
แบบนี้ดีกว่าแบบนี้น่าจะแบบนี้น่าจะแบบ
อันนี้เหรอ แต่ง่ายเหรอหนูชอบอันเนี้ย
ใส่ง่าย อันนี้ก็มันดี
งั้นหนูแจกอันนี้
อันนี้ก็ง่ายดี
ง่ายไปอ่ะ
ง่ายไปเหรออันอันนี้เอาสุดท้ายก็แบบอ่ะอ่ะ
อันนี้แหละ ก็อันนี้ไงทุกคนมีนาแจกตัวนี้นะคะ
อ่ะอ่ะ เออตัวนี้เดี๋ยวเป็น collaboration นะครับสองแบรนด์เฮ้ยตัวนี้ก็ราคาสูงกว่าดิ
ใช่สำหรับใครที่อยากได้เสื้อตัวนี้นะคะ xlarge Collab กับ เอฟ อาร์ ทู ตัวนี้นะไซส์ M กติกาง่ายมากๆเพียงแค่ทุกคนนะคะกดไลค์คลิปนี้นะคะแล้วก็กด subscribe ช่อง Mena Noona แล้วก็ไปถ่ายรูปหน้าร้าน pop up นะคะแล้วก็ใส่ hashtag มีนา xlarge นะใน ไอ จี นะคะทุกคน Instagram นะแล้วเดี๋ยวมีนานะคะจะเข้าไปสุ่มเลือกผู้โชคดีเองนะเผื่อไม่รู้นะคะทุกคนตัวนี้นะคะ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะอันนี้มีนาออกเองนะคะอันนี้มีนาแค่อยากให้ทุกคนนะคะเนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสแล้วก็ที่ทุกคนนะคะ support มีนามาตลอดนะโอเคกลับไปดูวิดีโอกันต่อดีกว่าหนึ่งชิ้นที่มีนาจะเลือกนะคะเดี๋ยวมีนาขอเลือกแป๊บนะคือมันเยอะมากเลยนะเดี๋ยวขอเดินดูดีๆก่อนมีนาชอบสองอันนี้นะมีสีขาว off-white กับสีดำนะไหนดีมีนาชอบนะแต่ยังไม่ได้ดูราคานะอันนี้ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะถ้ามีนาเลือกสองสีเหรอพี่เคอร์
ครับ
สีไหนดี
จริงมันได้ทั้งคู่นะแต่ถ้าแต่ถ้างั้นเอาไหนๆวันนี้ใส่สีดำมาแล้วใช่ไหมนี่ลองลองเป็นตัวนี้บ้าง
อ่ะ สีขาว
เออ
โอเคอันนี้มีนาใส่เป็นไซส์ M นะคะทุกคนมีนาแนะนำว่าแบบเนี้ยให้ใส่เป็น oversize นะเพราะว่ามันเท่นะดูดิ ก็วันนี้นะคะทุกคนมีนาพามาดู xlarge นะคะ Pop Up Shop นะที่แรกในประเทศไทยนะไม่รู้สึกว่าเป็นแบรนด์ streetwear นะคะที่แบบว่าทุกคนควรมีเอาไว้นะหรือว่ารู้จักกันไว้นะก็มาง่ายมากเลยนะคะทุกคน บี ที เอส นะคะห้าแยกลาดพร้าวนะทางออกที่หนึ่งเข้ามาเจอเลยอ๋อทุกคนเขามีกิจกรรมแจก Bearbrick ด้วยนะคะทุกคนส่วนรายละเอียดอะไปดูช่องพี่เคอร์ได้นะคะ
มาแล้วทำอะไร
<laughs> ฝากช่องหน่อยกิจกรรม Bearbrick ไง
ฝากช่องอ๋อกิจกรรม Bearbrick ไปดูกันที่ได้ที่ช่องเคอร์วูนะครับแล้วก็น่าจะได้ดูก่อนคลิปมินาด้วยอุ้ยเทมันเร็ว
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัดเร็วกว่าเว้ย
อย่าอย่ามาขิงเด้อ
เออก็นั่นแหละมันจะมีกิจกรรม Bearbrick ที่ต้องมาช้อปปิ้งที่นี่ภายในวันที่สิบหกคนที่ช็อปมันจะมีมันจะมีบอกว่าตัว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ รายละเอียดไปดูช่องพี่เคอร์
ได้เลยฝาก subscribe ช่องพี่เคอร์ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับไอ จี
คือ
ช่อง ทุกอย่างอยู่ข้างล่างนี้แล้วผมเชื่อว่าคนตัดต่อในช่องมีนาจะไม่
โอ้
รังเกียจผมนะครับนี่ตรงนี้นะไปตามกันได้
ย ไปแล้วนะไปแล้วนะโอ้ย
โอ้เย่
เออ